สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของการติดแดงนะครับผมเพิ่งคุยกับครีเอเตอร์ท่านหนึ่งนะครับเพิ่งคุยเสร็จเมื่อกี้เลยก็เลยมาทำคลิปต่อนะครับเพราะผมเชื่อว่าอาจจะมีคนอื่นๆเพื่อนๆเรากำลังทำอยู่นะครับนะฮะคือการแจ้งเตือนอะไรติดแดงอะไรต้องการนะครับการแจ้งเตือนตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนการแจ้งเตือนตัวอื่นนะนะครับการแจ้งเตือนตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ในการแจ้งเตือนเนาะตอนนี้ที่เห็นนะมันจะมีอยู่สองเคสสองแบบนะครับแบบแรกก็คือมันจะมีการแจ้งเตือนที่เครื่องมือการสร้างรายได้ที่เรามีการตั้งค่าแล้วดาวเรียลสตรีมหรือของใครที่มีการตั้งค่าแล้วนะไปที่เครื่องมือที่เราตั้งค่าแล้วเนี่ยนะครับกดเข้าไปมันจะมีการแจ้งเตือนด้านบนอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะนี่นะครับเพื่อนมันจะขึ้นอย่างนี้แหละเพื่อนๆนะครับการสร้างรายได้ถูกจำกัดนะครับเมื่อมันขึ้นที่เครื่องมือมันจะขึ้นทุกตัวนะครับจากนั้นให้เราไปหาคลิปให้เจอพอเราเจอคลิปที่มันมีปัญหานะครับทำการลบมันนะครับลบหน้าเฟซและก็ไปลบที่ถังขยะกลับมาดูทันทีนะครับหายนะครับอันนี้เป็นการแจ้งเตือนธรรมดานะเพื่อนไม่ร้ายแรงไม่รุนแรงเป็นแบบ basic basic นะครับถ้าใครตรวจทุกวันเพื่อนๆก็จะรู้ว่ามันคือคลิปไหนถ้าเพื่อนๆตรวจหลังจากที่เพื่อนลงคลิปเสร็จปุ๊บตรวจปั๊บถ้ามันมีอ่าถ้าคลิปที่เราลงเนี่ยมันมีมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะขึ้นแจ้งเตือนติดแดงทันทีเราก็ทำการลบหายทันทีแต่ถ้าใครที่อ่าขี้เกียจตรวจ สามสี่ วันตรวจครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะยากเลยนะเพื่อนๆต้องไปไล่หาคลิปมันคือคลิปไหนบางคนลบทั้งวันอ่ะหมายถึงว่าณวันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าลงกี่คลิปลบออกหมดหายบางคนลบสองวันติดต่อกันหายนะครับตัวเนี้ยมันเป็นการติดแดงแบบ basic basic อาจจะทำให้เราปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆเออแต่เคสที่ผมจะพูดเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพื่อนเป็นการติดแดงที่อ่าถ้าถ้าใครโดนโดนตัวนี้นะนะครับอ่าไปที่หน้าหน้าดูนโยบายนะครับว่าเราติดนโยบายอะไรไหมนะครับข้างบนเนี่ยเพื่อนปัญหาด้านนโยบายและมันจะมีการแจ้งเตือนข้างบนนะครับในหน้าที่เราดูว่าเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองในหน้านั้นแหละที่บอกว่าถ้าของใครขึ้นเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เองข้างบนไม่มีการละเมิดได้นโยบายการสร้างรายได้ข้างล่างเครื่องมือติดเขียวแบบนี้คือปกติลงคลิปไปเลยเดี๋ยวมันก็หายเองแต่เคสนี้คือการสร้างรายได้ถูกจำกัดขึ้นแดงนะครับการสร้างรายได้ถูกจำกัดนะครับคุณสร้างรายได้ได้จำกัดเนื่องจากช่องจุดๆๆนะครับไม่ปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้ของพาร์ทเนอร์และการละเมิดครั้งล่าสุดมันจะมีหัวข้อเนาะการละเมิดครั้งล่าสุดนะครับเขาบอกว่าการละเมิดนโยบายการสร้างรายได้เครื่องมือที่เรามีการตั้งค่าด้านล่างเนี่ยปกติมันต้องขึ้นสีเขียวเนาะถ้ามันปกตินะครับขึ้นไอ้เครื่องอ่ารูปวงกลมอ่ะสีเขียวมีเครื่องหมายติ๊กถูกแต่อันนี้ติดแดงวงกลมสีแดงทุกเครื่องมือตรงกลางเครื่องหมายตกใจสีแดงรอบๆเครื่องหมายตกใจจะเป็นสีขาวนะครับผมผมจะไม่เอารูปภาพขึ้นนะเพื่อนนะเพราะผมมีการโพสต์แล้วโดนนะครับคือโพสต์ไม่ได้แล้วนะครับก็เลยมาพูดให้เพื่อนๆนะถ้าใครโดนก็คือน่าจะนึกภาพออกแหละนะครับปัญหาตรงนี้เนี่ยมีเรื่องเดียวพฤติกรรม พฤติกรรมการเล่นเฟซที่มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ และถ้าใครโดนแจ้งเตือนแบบนี้นะ ไม่เกี่ยวกับตัวคลิป หรือเพลงที่มีการแจ้งเตือนเรื่องเพลงลิขสิทธิ์อาจจะอาจจะแจ้งเตือนมาในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่เกี่ยวกับเพลง เพลงมันจะแจ้งเตือนที่กล่องข้อความและสนับสนุนตัวนั้น แต่ไม่ใช่หน้านี้นะครับ หน้านี้เกี่ยวกับนโยบายโดยตรง และรวมถึงพฤติกรรมพฤติกรรมอะไรน้องการนะครับ ก็คืออ่าเมื่อเราผ่าน stream นะครับ เราก็อยากเห็นโฆษณาของตัวเองใช่ไหม เราก็อยากเห็นทีเนี้ยเมื่อเราเห็นแล้วเนี่ย เราก็จะหาบัญชีอื่นมาดู มาดูเฮ้ยโฆษณาเข้ายังอะไรอย่างนี้นะ พอเราเห็นโฆษณานะครับ เราไม่หยุดหมายถึงว่าเห็นโฆษณาเสร็จปุ๊บเราก็ออกไปเลยสบายใจแล้วโฆษณาเข้าแล้วเล่นหาเรื่องมาทำคลิปนะครับ แต่ทีเนี้ยถามว่าหาเรื่องมาทำคลิปไหมหา พอเราเห็นโฆษณาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเห็นปุ๊บเราออกเลย เราจะมาดูโฆษณาของตัวเอง ดูจนจบ ดูบ่อย ไล่ดูเกือบทุกคลิปนะครับ เพราะรายได้ที่ครีเอเตอร์ทุกคนเนี่ยจะมียอดเงินเหรียญมีรายได้เนี่ย มันต้องเกิดจากการที่เรามีการทำคลิปลงไป แล้วก็เพื่อนๆในเฟซที่มาดูคลิปเรานะครับ บางคนอาจจะเห็นโฆษณา เมื่อมีการเห็นโฆษณาที่มากขึ้น ยอดเหรียญก็มากขึ้นนะครับ เราก็มีรายได้มากขึ้นนะครับ แต่เราเอาบัญชีของคนอื่นมาดูแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรือบัญชีของตัวเองไม่ได้เพื่อนนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับ ผิดกฎในการสร้างรายได้ ละเมิดนโยบายการสร้างรายได้นะครับ เครื่องมือทุกตัวไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ มันมันไม่ดึงเครื่องมือกลับนะ แต่มันจะจำกัดการสร้างรายได้ของเรานะครับ เพื่อนเพื่อนๆบางคนอ่ะณตอนนี้ใครทำนะ แนะนำหยุดนะครับ แนะนำให้หยุด ถ้าคุณยังไม่ถูกแจ้งเตือนหยุดเลยหยุดทันที ถ้าคุณยังไม่แจ้งยังไม่ถูกแจ้งเตือน เนี่ยคุณกำลังดวงดีอยู่นะตอนนี้คุณยังมีคุณกำลังมีดวงอยู่นะ ดวงยังไม่ตกนะครับ คือยังไงให้คุณหยุดนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีหรอกว่าต้องดูกี่ครั้งถึงจะโดนการแจ้งเตือน แต่ถ้าคุณทำแล้วมันยังไม่ถูกแจ้งเตือน คุณหยุดเลยนะครับ อย่าให้การแจ้งเตือนดีดขึ้นมา แจ้งมาที่หลังบ้านของเรา เพราะไม่อย่างนั้น การสร้างรายได้ถูกจำกัด อันนี้เรื่องใหญ่ มันเข้าข่ายในเรื่องของการปั่นยอดวิวโดยตรงครับ ไม่ใช่เข้าข่ายดิ นี่แหละเขาเรียกว่าการปั่นยอดวิว ในเรื่องของยอดเหรียญ ถ้าพูดง่ายๆคือโกงค่ะ โกงครับ อืม นะครับ ไม่ได้เพื่อนๆจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ นะครับ ให้เราทำคลิปหาคอนเทนต์ โพสต์คลิปลงไป แล้วก็ให้เพื่อนมามีปฏิสัมพันธ์ แบบนี้นะครับ เราจะได้มีรายได้ยาวๆนะครับ และเพื่อนๆที่มาถาม เพื่อนๆใช่ไหมก็บังเอิญนี่แหละ ผ่าน stream วันเดียวกัน ผ่าน stream วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนวันเดียวกันเลยนะครับ และก็ทำเหมือนกัน โดนเหมือนกัน เป๊ะนะครับเพื่อน เออ ผมผมเสียดายเครื่องมือนะ คือกว่าเราจะผ่าน stream ได้เนี่ยเพื่อนๆมัน ทั้งนาทีนะครับ นาที หกหมื่นนาที ยากมาก บางคนไลฟ์สดหลายรอบมาก เพื่อน ห้าพัน คน ยากนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ใช้เวลานานด้วยนะครับ และต้องลงคลิปที่มันไม่ผิดนโยบายอีก แล้วถ่ายคลิปแบบไหนล่ะ ไม่ให้มันผิดนโยบาย ยากไหมยาก บางทีก็รอลุ้นว่ามันจะผิดไหม <laughs> ใช่ไหมเพื่อน เออ และเมื่อเราได้เครื่องมือมาแล้วนะ นะบางคนข้อสองนะ เนี่ย พี่พี่ท่านเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งเพิ่งคุยกันนะนะเรื่องที่ว่าติดแดงนี่แหละอ่า พี่เขาบอกว่าข้อสองเนี่ย เขาใช้เวลาเก้าสิบวันเป๊ะ ถึงจะผ่านข้อสองนะครับ ถ้าของใครเพิ่งสะสม อ่าหกหมื่นนาที ครบทุกตัวนะ ครบทุกตัว แล้วติดข้อสองนะ ขั้นต่ำอาจจะเหมือนพี่ท่านนี้เก้าสิบวันเป๊ะนะครับ บางคนว่าอู้นานนะครับ บางคนก็พอโดนก็ผ่านมาสัปดาห์เดียวไม่ถึงสัปดาห์หรอกไล่ลบคลิปแล้วนะครับนะฮะมันก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะเพื่อนนะหนึ่งก็อาจจะมาที่ตัวคลิป เพราะมันคือนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ เมื่อเราทำการลบคลิปคิดว่าคลิปที่เรามีนะครับ คือไม่ผิดแล้วต้องมั่นใจด้วยนะ คือถ้าเราจะมั่นใจอ่ามั่นใจได้ เราต้องไปอ่านกฎ แล้วก็มาเทียบเคียงกับคลิปอ่าโอเค คลิปเราไม่ผิดแล้ว จากนั้นแล้วก็ลงคลิปปกติ แต่อาจจะ เก้าสิบ วันเหมือนพี่ท่านนี้ก็ได้นะครับนะฮะก็ใครที่กำลังทำอยู่นะ หยุดทำนะครับเพื่อนๆนะฮะหยุดทำอย่าทำเพื่อนๆอันตรายมากๆ <laughs> ไม่ดีเพื่อนๆนะครับ เออนะครับคลิปนี้ก็นี่แหละก็คือมามาอ่าบอกเพื่อนเป็นวิทยาทานนะครับผมเป็นวิทยาทานนะ เพราะว่าถ้าเราได้เครื่องมือมาแล้ว นั่นแหละคือเราสามารถที่จะมีรายได้กับทาง Facebook บางครั้งรายได้ของเราอาจจะไปเขาเรียกอะไรไป support รายได้ทางครอบครัว หรือใครที่มีหนี้สินก็อาจจะไปใช้ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนก็ให้คลิปนี้เป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าเป็นไปได้ใครอยากแชร์ก็แชร์นะครับผมเออโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ